โดนโซเชียลขุดยับเลยค่ะ นานาชอบเปย์หลอกเอาเงินเพื่อนซัพพอร์ตสามีกวานซื้อที่กลางหุบเขาสวนผึ้งราคาสูงลิ่วจัดคอนเสิร์ตแต่ไม่ปัง ยังคงเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้ใส่ใจกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ สำหรับกรณีของนานาไรบีนา เธอได้ออกมายอมรับว่าดาราตัวแม่อักษรย่อนอหนู คือตัวเธอเองจริงๆ พร้อมกับตอบคำถามว่าเงินมากมายเนี่ยนำไปใช้อะไร แต่ตัวเลขจริงอาจจะไม่ถึง สี่ร้อย ล้าน เธอบอกว่าขอเวลารวบรวมก่อน พร้อมขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนมากมายขนาดนี้ ขณะที่โลกโซเชียลค่ะก็ร่วมเสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย ทั้งให้กำลังใจ บอกว่าคนล้มอย่าข้ามต้องให้โอกาส บางคนนะคะก็ชมว่านานาแมนมากที่ยอมรับตรงๆและเดินหน้าต่อ จนชาวเน็ตอีกฝ่ายเนี่ยก็เถียงว่าไม่ได้น่าเห็นใจนะ ไลฟ์สไตล์เหมือนจมไม่ลง ต้องหรูต้องแพงเที่ยวนอกตลอด เปย์สามีเปย์ลูกช้ำ สงสารเจ้าหนี้มากกว่า เงินไม่ใช่น้อยๆ ถึงจะหาคืนได้ แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปี จนมีบางคนเทียบกับกรณีของเชนธนาว่าอันนั้นคนละเรื่องเลย พยายามหาเงินไม่ฟุ้งเฟ้อ สำนึกผิดจริง แต่กับกรณีของนานาเห็นแต่ละอย่างเห็นใจไม่ลง โดยตอนนี้ค่ะก็มีการแห่แชร์คลิปที่รายการ YouTube ดังรายการต่างๆ ไปถ่ายทำที่อาณาจักรกลางสวนผึ้งของนานาและเวสามีว่าหมดงบไปเท่าไหร่บ้าง แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ตอบตรงๆ แต่บอกว่าราคาสูงลิ่ว กว่าซื้อที่กลางหุบเขาสวนผึ้งมาได้สี่ไร่เพราะสามีชอบ บังเอิญเจอที่ตรงนี้เพราะช่วงโควิดออกมาต่างจังหวัดแคมปิ้งบ่อย เลยตัดสินใจซื้อ เอามาทำเป็นบ้านพักตากอากาศให้ตัวเอง ครอบครัว และตอนนี้ก็มีห้องพักแบบแคมปิ้งไว้บริการ รวมทั้งจัดงานคอนเสิร์ตต่างๆที่พบว่าเริ่มจัดมาเกือบสามปีแล้ว แต่ไม่เป็นกระแสมากนัก มีการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ช่วงเปิดห้องพัก ว่าราคาเหมาโซนทั้งหมดต่อคืน แพงมากก็ราคาแรงจริงๆ จะมีคนมาเหมาไหม ถ้ามีแปลว่ารายได้ต้องมีมาก กับอีกกรณีถ้าไม่มีใครเข้าพักก็ถือว่าเจ๊งแล้วแหละ แต่ยังอยากทำคอนเสิร์ตต่ออีกด้วย แล้วก็มีจุดที่ชาวเน็ตรู้สึกอยากใส่ใจว่าทำไมนานาต้องตามใจสามีขนาดนั้น เพราะเห็นมีโครงการต่างๆเยอะมากที่อยากทำธุรกิจ แต่ดูเหมือนจะมีบทเรียนหลายครั้งว่าไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะรู้สึกว่าต้องพอแล้ว พร้อมทั้งตั้งคำถามว่าหรือเป็นเพราะไม่ใช่เงินของตัวเอง เลยไม่ได้รู้สึกเสียดายที่เอาไปลงทุน พอเจ๊งก็ไปเอาเงินของอีกคนมาโปะธุรกิจ จนสุดท้ายดอกเบี้ยมันสูงจ่ายไม่ไหว ส่วนกรณีที่เจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้เวย์ไทเทเนียมสามีก็เพิ่งมาทราบความจริง เพราะที่ผ่านมาตนเองเป็นคนควบคุมการเงินทุกอย่างในบ้าน บริหารจัดการทุกอย่าง ทั้งค่าเล่าเรียนลูก ค่ากินอยู่ในบ้าน ค่าเที่ยวต่างประเทศต่างๆ เวลาสามีมาบอกว่าอยากจะทำโปรเจกต์อะไรเรารู้อยู่แก่ใจว่าเงินไม่มีแต่ไม่กล้าพูด ก็พยายามซัพพอร์ตสามีทุกอย่าง จนจุดนี้เองชาวเน็ตเลยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นไปได้นะ ที่จะไม่เล่าทุกอย่างให้สามีฟัง แต่แปลกใจว่าสามีไม่รู้เลยเหรอว่างบการเงินในบ้านมีเงินอยู่เท่าไหร่ คิดอยากจะทำหลายอย่าง แต่เคยรู้ตัวเลขเงินเข้าหรือเปล่า ว่าตนเองมีเงินประมาณเท่าไหร่ กินหรูอยู่สบายขนาดนี้ ขนาดเศรษฐีบางคนยังไม่ฟุ้งเฟ้อเท่านี้เลย แล้วยิ่งภรรยาไม่บอกความจริงสามีก็คงคิดว่าบ้านเรายังรวยอยู่ เลยเดินหน้าทำหลายโปรเจกต์ต่อไป หลายๆคอมเมนต์ก็มองว่าหายากภรรยาที่ support สามีทุกอย่างแต่จะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นเงินที่หามาด้วยตัวเองไม่ใช่เงินที่หลอกคนอื่นมาอีกทีขณะที่ชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์กลางไลฟ์สดของแอนอลิชาถามว่าคอนเสิร์ตที่นานาและเวย์เป็นผู้จัดกลางสวนผึ้งนั้นจะยกเลิกหรือเปล่าเพราะซื้อบัตรไปแล้วประมาณว่าจะมีเงินจัดต่ออีกหรือเปล่าเมื่อเจอกรณีนี้เข้าไปโดยแอนก็ได้ตอบว่าคงไม่ยกเลิกหรอกทุกคนมันใกล้จะถึงแล้วก็ให้โอกาสเขาหน่อยอะไรช่วยได้ก็ช่วยๆเขาไป support เขาไปเถอะเขาจะได้มีเงินมาใช้หนี้นอกจากนี้แอนยังบอกด้วยว่าอะไรที่พอจะช่วยเหลือเพื่อนได้ในวันที่ล้มก็ยินดีช่วยเพราะห่วงหลานที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยมากกว่าหลานแฝดทั้งสองคนยังเด็กและชีวิตยังต้องเดินต่อไปก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนและเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยเห็นใจเจ้าหนี้ทุกคนเหมือนกันแต่แอนก็ยังคงอุบเงียบค่ะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของแก๊งนางฟ้าเป็นอย่างไรและถ้านานาเดินหน้าใช้หนี้คืนทุกๆคนบ้างแล้วเพื่อนๆจะอยากให้โอกาสหรือไม่